สวัสดีครับผมเพื่อนมา
จงไปถึงจุดหมายภายในเวลาที่กำหนด
ก็จะเล่นเป็นปืน G36 MOD0 นะครับผมเพื่อนปืนนี้คือแรงนะครับผมเพื่อนผมคิดว่าตระกูล MOD0 นี่มันแรงผิดปกติไหมด้านหน้า โอเคได้อยู่นะครับผมหนึ่งตัวนะเพื่อนนะ ปาระเบิดไปครับผมเพื่อนใส่ลูกให้มันพร้อมนะครับผม ไปเช็คโมงกันหน่อยเหมือนโมงจะมีเพื่อนยิงอยู่โอเคตายไปแล้วครับผม ฝั่งเขาเหลือ2ตัวนะครับผมเฮ้ยเก็บเพื่อนผม2เลยด้านนี้ไปแล้วด้านหน้าเมื่อกี้ สงสัยทีมผมจะเข้าวงใช่ไหมเนี่ยถึงวงแล้ว
ภารกิจลุล่วง
เรียบร้อยครับผมภารกิจลุล่วงนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาครับผมเพื่อน ปาระเบิดไปยาวกันหน่อยเล่นๆไปครับผมแล้วก็จะบุกไปสั้นนะครับผม ไปด้านหน้า เก็บไปหนึ่งครับผมเก็บ2โอ้โหได้ตัวเดียวโอ้โหเพื่อนได้แต่ AP
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับผมเพื่อน มา ก็จะไป สะพานเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนไปสั้นนี่แหละ ด้านหน้าเงียบเลย มีคนยิงอยู่หน้าโมงนะใช่ไหม หรือเกิดเราวะเนี่ย เฮ้ยด้านหลังมา โอเคครับผมได้หนึ่งตัวนะ เลือดเหลือ40ครับผมตอนนี้ เฮ้ยด้านหน้า โอเคครับผมเฮ้ยเลือดเหลือ3เลยทีนี้ ออกมาอีกรอบ โอเคครับผม ด้านหน้าเหมือนมีอีกแล้วใช่ไหมโอ้เสียงเพื่อนนะครับผม เพื่อนๆในแคนนะเนี่ย เพราะว่าเล่นกัน2คนนะครับผมปกตินะเพื่อนๆนะ
ภารกิจลุล่วง
วิ่งเข้าวงไปเลยนะครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาครับผมเพื่อนๆ5-1ละ ก็จะไปสะพานเหมือนเดิมนะครับผมไปสั้นนะครับผมเพื่อนๆนะ ระเบิดมาโอ้โหเรือ43เลยครับผมเพื่อนๆทีนี้ เฮ้ยเหมือนมีคนมาด้านหลังครับผมนั่งรอเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อน ผมคิดว่าเขาไม่เห็นผมแน่นอนนี่ไง โอเคครับผม เขาจะอ้อมหลังผมนะ ไปช่วยเพื่อนกันหน่อยนะผมอยู่สั้นนะเห็นไหมยิงกันอยู่เนี่ย โอ้เพื่อนหลับแล้วใช่ไหมนั่นไงเพื่อน โอเคครับผมได้หนึ่งตัวนะ คนนี้ก็ไม่ออกมานะ เห็นไหม ได้อยู่ครับผมเลือดเหลือ2ในรอบนี้ รอบก่อนเหลือ3ครับผมรอบนี้เหลือ2นะมาจะยิงได้ไหม ใส่ลูกมันพร้อมก่อนนะ ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะเพื่อนนะ โยนระเบิดมาแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะโอเคครับผมตามสูตรเลยนะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม มา ก็จะไปโมงใช่ไหม รอบนี้เอ้ยมีคนมีโมงมาเพื่อน มาเลยครับผมมาโดดมา ไม่มาครับผมสงสัยเขาวิ่งกลับไปเลยนะเพื่อนๆนะ มาผมไปหาก็ได้ครับผม ยังไงก็จะบุกอยู่แล้ว แต่ว่าขอใส่ลูกก่อนละกันนะผม ไปเพื่อนเปิดเลย ปาแล้วเปิดแสงเขาเกิดละ ด้านหน้าผมเพื่อนหลับไปแล้ว ด้านซ้ายเนี่ย โอเคเก็บไปหนึ่งครับผม โอเคเก็บไป2ครับผมเพื่อนเหลือเลือดเหลือ28ด้านหน้าอีก เฮ้ยไม่ตายโอ้โหว่าจะมีสักหน่อยนะฟันไม่โดน ไปเลยเพื่อนโอเคนี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทีมคุณได้รับชัยชนะนะครับผมนะ ก็จะได้สลับฝั่งแล้วครับผมเพื่อน วิ่งมายาวกันหน่อยนะครับผม กลัวระเบิด มาตรงนี้มากเลยนะ เฮ้ยเพื่อนยืนทำไมล่ะเพื่อน นั่นเกิดมีโอเคได้อยู่นะ เฮ้ยโอ้ตกใจครับผม โอเคครับผมได้อีกหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ยิงแบบฟุกๆเลย เห็นเพื่อนหลับอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่โอเคโห ได้เฉยครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เพื่อนยิงจะตายแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ผมไปลาดเขา <laughs> มาได้9แล้วครับผมเพื่อน ปาระเบิดควันเล่นๆครับผมแซงไปสัก2ลูกหน้าสะพานครับผม ระเบิด M67 ทำชิ่งโอ้โหแซงมาแล้วครับผมเพื่อนได้ระเบิด1ตัวคือทีมตัวเองครับผมเพื่อน <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนที่มีคนวิ่งผ่านไปแล้วเมื่อกี้ โอเคครับผมได้อยู่นะ1ตัว ทีมผมเล่นดีนะ มาก็ กลับมากันลึกๆหน่อยนะวงแดงแล้วตอนนี้ เหมือนด้านหน้าจะมีนะ โยนระเบิดทำชิ่งไปหน่อยเผื่อได้ครับเพื่อนๆ โอเคได้1ตัวนะครับผม มา คุณจะชิมเดทผมไหมวิ่งมาเลย ไปไหนละเพื่อนเก็บไป2ครับผมมาตัวที่3อยู่ไหนเนี่ย เอานี่ไง โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ